ครับคุณพรวดีคุณจิรชาตาครับผู้นำท้องถิ่นในอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงระบุว่าการที่นายแป้งสามารถหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ไปได้ได้สร้างความกังวลเรื่องความปลอดภัยให้กับชาวบ้านรอบเทือกเขาบรรทัดเป็นอย่างมากจึงได้สั่งให้ชาวบ้านอย่าเพิ่งขึ้นไปทำกินบนเทือกเขาบรรทัดในช่วงนี้จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติขณะเดียวกันกำลังเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานจากหลายจังหวัดก็ได้ถูกสั่งให้เตรียมพร้อมบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างเพื่อเตรียมความพร้อมที่อาจจะให้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุการปะทะเมื่อ3วันก่อนหน้านี้ครับ ชุดพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงตรังสงขลาและศูนย์พิสูจน์หลักฐาน9เกือบ20นายรวมถึงตำรวจภูธรตะโหมดจังหวัดพัทลุงถูกสั่งให้เตรียมความพร้อมอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงเพื่อเตรียมเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเกิดการปะทะกันของเจ้าหน้าที่กับฝ่ายตรงข้ามซึ่งคาดว่าเป็นนายชวลิตทองด้วงหรือนายแป้งนาโนดบนเทือกเขาบรรทัดใกล้กับบ้านตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเมื่อ3วันก่อนหน้านี้ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่งกำลังบำรุงทั้งเสบียงและชุดติดตามจับกุมนายแป้งลงเรือบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อช่วงเย็นวานนี้พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ประชุมวางแผนกับนายตำรวจระดับสูงพร้อมส่งกำลังชุดแดนไทย 54 ประมาณ 30 นายลงเรือข้ามฝั่งเข้าพื้นที่เทือกเขาบรรทัดเพื่อสมทบกับกำลังพลบนเทือกเขาเพื่อเร่งติดตามกดดันนายแป้งนาโหนดมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันกำนันตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดบอกว่ามีความกังวลถึงความปลอดภัยของชาวบ้านบริเวณโดยรอบเทือกเขาบรรทัดหลังทราบข่าวว่านายแป้งนาโหนดหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ไปได้จึงได้ประกาศห้ามชาวบ้านขึ้นไปบนหุบเขาเพื่อหาของป่าทำไร่ทำสวนหรือท่องเที่ยวในช่วงนี้โดยเด็ดขาดจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติครับ
วุ่นนะครับแต่ว่า พยายามกำจับเขาแล้วว่าช่วงนี้คือง่ายขึ้นไปบนเขา
อืม
ก็มันมีการเนี่ย
ครับ
ปกครองหมู่ผมก็ เต็มที่ครับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในส่วนของนายอำเภอเองเนี่ยได้สั่งการได้มั่งมาที่กำนัน
การเนี้ยมาช่วยเหลือผู้ ตำรวจคือเนี้ย ช่วยไอ้บอกลูกบ้านชาวบ้านว่าอย่างประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ยขึ้นไปบนเขา
อืม
ส่วนการติดตามนายแป้งนาโนดจากฝั่งบ้านตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังในช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์จังหวัดนครศรีธรรมราช 14 นายได้เสริมกำลังเข้ามาเพื่อร่วมปฏิบัติการในการค้นหานายแป้งแบบปูพรมในพื้นที่เทือกเขาบรรทัดส่วนเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นๆก็ได้ระดมรถจักรยานยนต์หลายสิบคันจากหน่วยงานส่วนต่างๆและชาวบ้านบางคนที่ให้ยืมรถมาใช้ในภารกิจนี้เพื่อเข้าสู่พื้นที่เกิดเหตุในบ้านตระ ที่สามารถใช้รถจักรยานยนต์เข้าไปได้เท่านั้น อย่างไรก็ตามการค้นหาของเจ้าหน้าที่ในวันนี้ยังคงมีอุปสรรคสำคัญคือสภาพอากาศโดยเฉพาะเมื่อตลอดเย็นวันนี้ฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนทำให้เส้นทางลื่นและขับรถจักรยานยนต์ฝ่าเข้าไปยากลำบากมากขึ้นส่วนการกระชับพื้นที่เจ้าหน้าที่ได้ตั้งด่านตรวจบริเวณน้ำตกโตนตกซึ่งเป็นเส้นทางเข้าทางเดียวไปสู่บ้านตระโดยอนุญาตให้ชาวบ้านที่อยู่ภายในหมู่บ้านเท่านั้นที่สามารถเข้าออกได้แต่สำหรับบุคคลแปลกหน้าเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบอย่างใกล้ชิด บริเวณนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างในพื้นที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่เจ้าหน้าที่ใช้ในการส่งกำลังบำรุงทั้งเสบียงและชุดกำลังพลที่ขึ้นไปเสริมและเป็นที่น่าสังเกตว่าในวันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานจากหลายจังหวัดได้ถูกสั่งเตรียมพร้อมบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างเพื่อให้เตรียมพร้อมในการเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดการปะทะกันเมื่อ3วันก่อนหน้านี้ซึ่งนี่เป็นบรรยากาศในการติดตามนายแป้งนาโหนดจากพื้นที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงครับคุณพรวดีคุณจิระชาตาครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณสนธยาค่ะ